สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนะผมการปั๊มผู้ติดตาม IG นะฮะก็ขั้นตอนแรกนะผมก็ให้เรามาที่หน้าเว็บ KMM แบบนี้นะผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะผมสมัครสมาชิกฟรีนะฮะ ผมก็ลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมเลยนะกันนะครับผม พอเราลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะผมก็จะมาเด้งสู่หน้านี้นะผมในเว็บ KMM ก็จะมีครบเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะผม จะมีชื่อผู้ใช้งานของเรานะผมยอดใช้จ่ายรวมของเรานะผมออเดอร์ทั้งหมดของเรานะยอดเงินคงเหลือนะผมก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการนะฮะก็สำหรับหมวดหมู่และบริการที่เราจะใช้งานนะผมก็เราก็สามารถเลือกใช้งานได้หมดเลยนะฮะในตัวของหมวดหมู่นะครับผมก็จะมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะผม Facebook นะ YouTube TikTok นะผม IG นะฮะเราก็มาเลือกใช้งานกันได้หมดเลยนะผมก็มีครบเลยนะฮะ นี่ครับผมทวิตเตอร์ก็มีนะก็ให้เรามาลองเลื่อนๆหาดูนะผมว่าเราต้องการจะใช้บริการไหนนะผมวันนี้ผมก็จะมาใช้บริการของ IG นะผมก็จะมาเลือกบริการแนะนำ IG ตรงนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นเราก็มาเลือกบริการต่อนะครับผม ผมก็จะเอาเป็นปั๊มผู้ติดตามนะผม ก็สำหรับปั๊มผู้ติดตามนะผมก็จะแนะนำตัวนี้นะผมเป็นปั๊มผู้ติดตามนะผม18 ต่อ 1,000 นะครับผม ก็คือ18 บาทนะผมได้ 1,000 ละได้ 1,000 ผู้ติดตามนะฮะ ถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะครับผม หลังจากที่เราได้ตัวบริการแล้วนะผมก็ให้เรามาเลือก นี่เลยครับผม เขาให้เราไปคัดลอกลิงก์นะผมก็ให้เราไปที่ตัว IG ของเรานะผมหลังจากนั้นเราก็กดคัดลอกลิงก์ IG ของเราได้เลยนะผม นี่ฮะกดคัดลอกลิงก์เรามานะผม แล้วก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็เลือกปริมาณได้เลยนะผมก็จะเลือกสัก 1,000 นะครับผม ก็ 1,000 นะผมค่าบริการแค่เพียง18 บาทเท่านั้นเองนะผมแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ นี่ครับผมหลังจากที่เราสั่งซื้อไปแล้วนะผมก็จะมาเด้งอยู่ที่หน้านี้นะผมก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะผมเพื่อมาดูนะผม ต้องให้มันขึ้นสีเขียวแบบนี้นะผมระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะผมอันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นการสั่งซื้อนะผมตัวโปรแกรมของตัว เว็บ KMM แล้วนะครับผม ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์ของเรามานะผมไปเลขออเดอร์อันนี้เราสามารถนำไปแจ้งในกรณีที่มีปัญหาได้นะผมไม่ว่าจะเป็นติดต่อกับฝ่ายสนับสนุนนะครับผมหรือว่าจะแจ้งทางไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมก็จะ add QR code ไปได้เลยนะครับผม ทีนี้เราก็แค่รอตัว ยอดผู้ติดตามเด้งนะฮะ ตอนนี้นะผมผู้ติดตามก็ยังไม่ขึ้นมานะเราก็สามารถไปเช็คกันได้นะครับผมโดยการเข้ามาที่ตัวขีด3ขีดตรงนี้นะครับผม ก็ให้เรามาที่ประวัติการสั่งซื้อนะฮะ แล้วก็ให้เราเลื่อนมาดูที่ออเดอร์ล่าสุดของเรานะผมเลื่อนไปทางขวานิดหน่อยนะผมเพื่อไปดูสถานะของเรานะผมก็ตอนนี้นะผมสถานะของเราก็คือกำลังประมวลผลนะผม อันนี้เราก็ต้องรอกันก่อนนะผมจนกว่าตัวโปรแกรมจะเริ่มทำงานนะฮะ ก็ถ้าเกิดมันเรารอกันสักครู่หนึ่งแล้วนะครับผมก็ลองไปดูที่ตัว IG ของเราเลยก็ได้นะครับผม ลองรีหน้า IG ดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันขึ้นแล้วเลยละกันนะครับผม ก็ตอนนี้นะผมผู้ติดตามก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็เวลามันขึ้นมามันก็จะรีให้เราแบบนี้เลยนะครับผมก็จะขึ้นมาแบบเรียลไทม์เลยนะฮะ มันก็จะไหลขึ้นมาจนกว่ามันจะครบเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดเป็นเพื่อนคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนี้นะผมก็ราคาถูกด้วยนะครับผมก็ลองมาใช้งานกันดูได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ